สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำปุ๋ยจากธรรมชาติค่ะ นั่นก็คือปุ๋ยจากเปลือกกล้วยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรากินกล้วยหมดแล้วเราจะเหลือเปลือกไว้ค่ะ เราจะนำไปตากแดดและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เปลือกไข่ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมค่อนข้างสูงเลยค่ะ จะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ของเรามากค่ะ ส่วนขี้เถ้าขี้เถ้าเราก็เอามาจากในครัวเหมือนกันค่ะ ช่วยป้องกันแมลงได้ค่ะส่วนเกลือจะช่วยในการกัดสีให้สวย เราจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ทุกอย่างจะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ของเรามากค่ะ เราใส่ได้ไม้ประดับผักสวนครัวใส่ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็จะช่วยให้เขากัดสีสวยและมีการแตกหน่อที่ดีเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอามาโรยที่โคนต้น โคนต้นไม้ของเราเลยค่ะ โคนต้นไม้ประดับของเราค่ะ ใส่ประมาณกระถางละหนึ่งช้อนค่ะ เราจะใส่พอประมาณค่ะ ไม่มากเกินและไม่น้อยเกินค่ะ ปุ๋ยธรรมชาตินั้นก็จะดีต่อไม้ประดับของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าเราใส่แต่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีเมื่อใส่มากๆเข้า ดินก็จะแข็งค่ะ เมื่อดินแข็งก็จะทำให้ต้นไม้ของเราไม่งามค่ะ ใบก็จะเล็กลงค่ะ สังเกตดูบอนสีของเรามีใบที่ใหญ่และกัดสีสวยมากเลยค่ะ เราจะใส่อโกนิมาของเราด้วยค่ะ อโกนิมาของเราก็จะมีสีที่เข้มสวยเลยค่ะ ไม้ประดับพวกนี้เขาก็จะชอบปุ๋ยจากธรรมชาติมากเลยค่ะ จะทำให้ใบเขาใหญ่กัดสีได้สวยค่ะ ถ้าเราไปใส่ในผักสวนครัว ผักสวนครัวของเราก็จะงามกรอบน่ากินค่ะ บอนสีของเราก็จะมีสีที่สวย สวยเข้มกัดสีสวยค่ะ อโกนิมาก็จะสีสวยด้วยค่ะ เราก็จะไปใส่ในโป๊ยเซียนของเราด้วยค่ะ โป๊ยเซียนของเราก็จะออกดอกที่เยอะมากค่ะ เพราะปกติโป๊ยเซียนเขาก็จะชอบพวกปุ๋ยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ เขาจะไม่ชอบพวกปุ๋ยเคมีค่ะ ก็จะทำให้เขาดอกดก ดอกมีสีที่เข้มสวยเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเราจะรดน้ำเขาให้ชุ่มเลยค่ะ ปุ๋ยธรรมชาตินี้เขาก็จะละลายเร็วมากเลยค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะได้กินปุ๋ยจากธรรมชาติในทันทีเลยค่ะ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด เขาก็จะละลายช้ามากค่ะ ปุ๋ยแบบนี้เขาก็จะได้กินเร็วค่ะ ส่วนเปลือกกล้วยที่เราใส่ เขาก็จะค่อยๆละลายสารอาหารออกมาค่ะ ต้นไม้ของเราเมื่อได้กินสารอาหารธาตุอาหารอย่างเต็มที่ เขาก็จะมีดอกที่สวยงามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ